แต่อากาศเย็นบ่เนาะบ้านพี่น้องท่านได้ร้อนท่านได้เช้าหนาวบ่เนาะ หลาย อยู่ในโฮมก็ได้ สวัสดีเลยจ้า ใกล้สิลงเวทีแล้วพี่น้องสองทุ่มบ่เห็นพี่น้องบ่เห็นคอมเมนต์พี่น้องขึ้น เห็นอยู่แต่ว่าอ่านบ่ได้มันเพราะว่ามันนั่น บ่เห็นโฮม ต้อง ขึ้นเวทีแล้วจ้า ทักทายกันเด้อพี่น้อง นาทีรถไหลแทงก็เลยมาไล่พี่น้องผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่มักอีหลีล่ะพี่น้อง บ่มักหยังที่เพิ่นอึดนอนบ่ได้เพิ่นก็บ่อยากไปเบิ่งนะเพราะเพิ่นอึดนอนบ่ได้ มันก็อยากนอนแหน่ก็มาแต่หกทุ่มกว่า มันไป จ้าคุยกันกับอันเก่านั่นล่ะคุณพี่สายันเอ้ย พี่แสงก็บ่มีคำสิเว้าเว้าบ่เก่ง มีหยังก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาคุยกันได้จ้า เข้ามาแล้วก็สี่หมื่น หมอลำติจ้ามื้อนี้บ่มีหมอลำจ้าไปสามคืน สามคืนรวด <laughs> สามคืนเลยนะไปตัดอ้อยมาเนาะมีหม่องตัดอ้อยบ่ยายสุพรรณเลย คุณสุพรรณนินแก้วเข้ามาแล้วขอบคุณหลายๆจ้าทุกคนเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าเฮ็ดหยังกะ ขอให้เฮงๆปังๆ ทำคลิป จ้าสวัสดีสุผู้สุคนจ้า ให้กำลังใจแวะมาทักทายกันได้เลยจ้า ทุกคอมเมนต์ยายเที่ยงขอบคุณไลฟ์สดนะ เดี๋ยวนี้ไล่ได้อยู่สาวน้อยเมื่ออยู่บ้านห้วยบงก็ไล่ได้อยู่ เดี๋ยวนี้เขาเซาแล้วก็ได้บ่ สวัสดีค่ะคุณสถิตเหล็กพรม <laughs> บ่ไปเบิ่งหมอลำตีจ้า สี่หามื้อมานี่ก็อากาศพอดีเนาะ ตัดอ้อยก็สิพอไคอยู่ดอกก็สิบ่ร้อนปานใด แล้วผู้อยู่บ้านนอนอยู่ซื่อก็คือร้อน เบิ่งคักเบิ่งแหน่เบิ่งหมอลำบ่เคยขึ้นตะเวนอยู่เพราะว่าย้านจากนอน สองทุ่มก็สิได้ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องนะจ๊ะ แล้วเที่ยงก็เลยมาขึ้นสองหนึ่งทุ่มก็ฮอดชั่วโมงบ่ฮอดชั่วโมงดอกครั้งจ้า ก็โดนเติบอยู่เนาะพี่น้องชั่วโมงหนึ่งบ่แม่น ตั้งเวลาใส่ บ่ได้ลงคลิปพี่น้องก็ได้ จัก เอ ไอ เพิ่นดันไปทางใดแน่บุ ยังก็บ่ใครเห็นคลิปพี่น้องเพราะปานใดเด้ มื้อนี้บ่มีหมอลำจ้างานเพิ่นแล้วแล้วจ้า งานจบแล้วเพิ่นเซาแล้วมื้อนี้จ้านาทีรถหลาย เที่ยงก็เลยมาไล่ มันสิเสียง พัดลมแน่นะ คุณสถิตเหล็กโพมบ่ไปเบิ่งหมอลำอีก มันก็ซ่าอีกพี่น้องมันก็สิฮอดสองทุ่มจั่งซี้ล่ะ แล้วเที่ยงก็มานั่ง ผู้ใดเข้ามาบ่ทันก็ ดูย้อนหลังเบิ่งย้อนหลังได้เลยจ้ะ เบิ่งย้อนหลังได้ มาเข้ามาบ่ จ้ะ ถามข่าวถามข่าวพี่น้อง บ้านพี่น้องท่านได้เช้าหนาวบ่เนาะก็เท่านั้นแหละจ้ะ อันนี้เที่ยงก็หนาวยังบ่เช้านาทีมันล่ะพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งจากนาทีก็สิบ่แม่นขึ้นส่ำนั้นเด้อ สังเกตฮ้อนหลาย อันนั้น เดือนสี่เดือนห้าเราคิดยากอยู่แล้วนะคิดยากสิบ่มีหม้องสิอยู่ เราสิไปอยู่ทางใด มารอพี่น้องก่อนจ้ะ เอาเรื่องผู้คนนั้น คุณสายยันหลาบสีดาเป็นกำลังใจให้อีก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดดีคักอันเพิ่นน่ะ บ้านเฮาเฮ็ดได้พอครึ่งหนึ่งของเพิ่นบ่บุ ฉลองโบสถ์หมอลำเพิ่นก็จ้างสองมื้อสามมื้อ เพิ่นที่แรกเพิ่นว่ารำวงดอก เพิ่นที่แรกไอ้เที่ยงเบิ่งอยู่บ้านห้วยบ้องเพลงแต่เพลงม่วนๆยามเขาลำน่ะพี่น้อง มันก็เพลงม่วนๆก็ไปเบิ่งเขาร้องเพลงซั่นล่ะ จากหมอลำคณะใหญ่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งอะเพิ่นก็เก่งอยู่เนาะซั่นเนาะตัวสิลงเวที นี่ห้านาทีค่ะ ว่าจะเที่ยงขึ้นแต่หนึ่งทุ่มนะจ๊ะ หนึ่งทุ่มก็สิลงตาแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า คุณบุญสิทธิ์เรืองสันเทีย คุณแม่ฉลอง นาทีรถหลายก็เลยมาไล่อีกพี่น้องสองสามมื้อ ไปไล่อยู่หมอลำเพิ่นบ่ให้คือได้บ่ เว้ามื้อมื้อนั้นเว้าคอย เว้าคอยก็เลยเสียงบ่มียายยายจ่อยว่า จักจมหยังซั่นแล้วว่ายอดวิวผู้ใดปังๆน่ะใครอยู่ เอาวิวเฮาอั่นไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้ยอดวิวปังๆ เอ้ยหลายพี่น้องนำทางหม้องนั้นหม้องนี้มีซุจุดซุมุม ไฟสวยงามเพิ่นประดับประดาได้ดีดี กำลังใจ กดรับชมกด เข้ามาเบิ่งยายเสียงจ้า บ่เลื่อนผ่านขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อคุณสุภาพรเด้อ ก็หนึ่งทุ่มครึ่งใครอยู่พี่น้องอะไรตะเว้นมันก็มาไล่เงินเฮ็ดเป็นแผงใหญ่ๆมาให้ ซ้อนๆเนาะหมอลำ เอิ้นยายเที่ยงก็ได้บ่ เอิ้นนี่เด้อพี่น้องผ่านแล้ว เอิ้นเอากันนี่เด้อจ้า ผ่านแล้วก็จะไปผู้เดียวโอ้จะมาเยี่ยมยายเที่ยงยายเที่ยงก็ลงเวทีแล้วก็สิไปเยี่ยมบ้านพี่น้องจ้ารอยายเที่ยงกันเด้อจ้า ทักทายกันได้เด้อค่ะ ได้นั้นนั่นจะ อันนั้นไปจักหน่อยเด้อพี่น้องพี่น้องโทรมาคันว่าสิบ่รับกัน สวัสดีค่ะมาเด้อพี่น้อง ละ ไปพี่น้องเบิ่งมาจ้าแล้วพี่น้องเพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่ไปเพิ่นก็พอได้เบิ่งนำ แม่นพี่น้องดีใจ ผ่านตาอันผ่านละเลียตานี่แหละพี่น้อง ผ่านยาก ขึ้นขึ้นลงลง ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง คอมเมนต์มา กดถึกใจกดเนาะแต่ว่าส่วน มากก็สิ ก็สิฮักแน่บ่ฮักแน่แหละเนาะพี่น้องย้ำใจให้ย้ำใจให้ก็สิ <laughs> ธรรมดา เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดดีคักอันเพิ่นน่ะ บ้านเฮาเฮ็ดได้พอครึ่งหนึ่งของเพิ่นบ่บุ ฉลองโบสถ์หมื่น หมอลำติจ้ามื้อนี้บ่มีหมอลำจ้าไปสามคืน สามคืนรวด <laughs> สามคืนจ้าคุยกันกับอันเก่านั่นล่ะคุณพี่สายันเอ้ย พี่เสียงก็บ่มีคำสิเว้าเว้าบ่เก่ง ถามข่าวถามข่าวพี่น้อง บ้านพี่น้องท่านได้เช้าหนาวบ่เนาะก็เท่านั้นแหละจ้ะ อันนี้เสียงก็หนาวยังบ่เช้าเพลงแต่เพลงม่วนๆยามเขาลำน่ะพี่น้อง มันก็เพลงม่วนๆก็ไปเบิ่งเขาร้องเพลงซั่นล่ะ มักหมอลำคือกัน เสียงก็มัก คือกันจ้ะ เบิ่งเขาเต้นโชว์ไปเบิ่งเขาร้องเพลงสิล่ะพี่น้องมักก่อนพี่น้องแล้วฉันก็สินอนมื้อน่ะ ง่วงไปเบิ่งหมอลำสามคืน ไปเบิ่งหมอลำหมอลำก็ดีดีพี่น้องสวัสดีค่ะ ก็ไปเบิ่งหมอลำติจ้า มื้อนี้บ่ได้ไปจ้า ไปเบิ่ง ไปดอกอยู่ใกล้อ้อมแอมเฮานี่เด้อจ้า พี่น้องท่านกินข้าวแลงอิ่มบ่น้อท่านได้กินข้าวบ่เนาะ เสียงเป่ากินเป่าขึ้นมาเลย สวัสดีค่ะคุณสถิตเหล็กพรม <laughs> บ่ไปเบิ่งหมอลำตีจ้าอย่างน้ำเพิ่นดอก คลิปแต่อยู่บ้านแน่ไปเที่ยวใส่กับทายมาให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ไปสุพรรณนินแก้วกำลังรับชม สวัสดีค่ะ คุณสุพรรณนินแก้ว สวัสดีค่ะ ไปทางไหนน้อยายสุพรรณน่ะ ชาวเรียวชาวเรียว ที่แรกก็อย่าอายอายพี่ดอก เมื่อนั้นยายเจียงเว้าคอย เว้าคอยก็เลย เสียงบ่มีจ้ะ เจ๊จ่อยละว่าอยู่จักสิเว้าอีหยังเนาะพี่น้อง เพียงแต่ว่าไล่เก็บนาทีก็เว้าแน่บ่เว้าแน่ มันพี่น้องถามมาทักทายมายายเจียงก็สิพอได้ตอบได้ว่านั่นน่ะนี่ สวัสดีด้วยจ้า เดี๋ยวก็ให้เฮงเฮงปังปังทุกคน วันแห่งความรักก็ผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องก็สิบอกรักกัน บอกรักกัน เนาะ หนึ่งสองสาม